ครับหนึ่ง ก็คือรายได้จากการขายปลีกนะ หนึ่งขายปลีก นะครับ มีรายได้3ทางอ่ะหนึ่ง ขายปลีก ผมจะอธิบายไปทีละทางนะ ขายปลีกคืออะไรนะ ขายปลีกก็คือ อ่ะยกตัวอย่างนะ สินค้าบัลโลเซ่แล้วกันนะสินค้าบัลโลเซ่นะครับ ทีละข้อนะอธิบายไปทีละข้อนะครับ สมมติว่าอันนี้นะครับ เป็นตำแหน่ง CEO อันนี้เป็นตำแหน่งเซลแมนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตำแหน่งลูกค้านะ หรือ Customer โอเคไหมครับ CEO เนี่ยถ้าจะซื้อบัลโลเซ่เนี่ย ซื้อได้ในราคา กล่องละ500กล่องละ500บาท ถ้าเซลแมนซื้อเนี่ยก็จะซื้อได้กล่องละ700บาท โอเคไหมครับ ถ้าลูกค้าซื้อจะซื้อได้ในราคา990บาท ถูกต้องไหม โอเคไหมครับ ทีนี้เนี่ยขายปลีกคืออะไรนะ ขายปลีกคือถ้าคุณเป็นเซลแมน คุณขายปลีก คุณก็จะมีกำไรตรงนี้เกิดขึ้น เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นี่ <coughs> เท่าไหร่ครับ เอาละกูลบเลขไม่เป็นละ <laughs> คิดให้หน่อยเร็ว190บาทใช่ไหม990ลด700นะ190บาทใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นเซลแมนคุณขายปลีกคุณจะได้กำไร190ถ้าคุณเป็น CEO นะถ้าคุณเป็น CEO ก็ เอา990ลบ500เหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือ เท่าไหร่ครับ ลบ500เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยเนาะ490ตกเลขเนาะ <laughs> ไม่มีใครคิดช่วยเลยนะ ถ้าคุณเป็น CEO เนี่ยคุณจะได้กำไร490บาทต่อกล่อง โอเคไหมถ้าคุณเป็นเซลแมนคุณจะได้กำไร190บาทต่อกล่อง โอเคไหมครับ มองเห็นไหม290เหรอ เออว่ะ290ไม่ใช่190เห็นไหมบอกให้ช่วยบอกให้คิดช่วยนะ <laughs> โอเคนะ อันนี้คือขายปลีกอันนี้คือขายปลีกถ้าคุณเป็น CEO คุณก็ได้กำไรเยอะหน่อย เซลแมนก็ได้กำไรน้อยลงมาหน่อยโอเคไหมครับอันนี้คือขายปลีก ง่ายๆนะง่ายๆ งงไหมครับงงไหม ขายปลีกทำยังไงนะขายปลีกทำยังไงจำได้ไหมเมื่อกี้พี่ต่ายบอกว่ามันมี2แบบหนึ่งคือคุณขายเองขายเองหมายความว่าคุณก็เอารูปสินค้าไปโพสต์ไปทำการตลาดไปทำสื่อไปยิงแอดอะไรก็ได้นะ แล้วก็อันที่2คืออะไรครับบริษัทช่วยขายให้มาดูนะว่าบริษัทช่วยขายให้ยังไงมาดูนะ หน้าที่ที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ หลายคนถามอยู่ในใจเมื่อไหร่มึงจะสอนขายอ่ะนี่กำลังจะสอนแล้วนะครับ คุณจะขายได้เนี่ยนะครับคุณจะต้อง หนึ่งนะหนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งสร้าง user นะหนึ่งคือคุณต้องสร้าง user ก่อน วิธีการสร้าง user ทำยังไงนะ คุณก็อะไรครับ ผมจะบอกว่าวิธี ที่บริษัทจะช่วยขายให้เนี่ยนะครับ จะช่วยได้เฉพาะตำแหน่ง CEO นะเพราะว่าคนที่จะสร้าง user เนี่ยคือตำแหน่ง CEO ถึงจะมีลิงก์เนี่ยสามารถ ส่งไปให้ user สมัครได้ส่งไปให้คนที่สนใจสมัครได้ถ้าเป็นเซลแมนเนี่ยคือส่งลิงก์ไม่ได้นะคุณก็คือต้องขายเองโดยลำพังโอเคไหมแต่ถ้าเกิดคุณเป็น CEO เนี่ยนะ คุณขายเองก็ได้นะบริษัทช่วยขายด้วย ดีไหม อ่ะหนึ่งคือคุณสร้าง user โอเคไหมครับ คุณสร้าง user ทำยังไงนะสมมติว่าอันนี้คือเรานะ เราอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการคือคุณส่งลิงก์ ไปให้นายกนายกยืนอยู่ตรงนี้นะครับนายกก็กดสมัครนะครับนายกก็เป็น user แล้วนะสมัครก็เป็น customer เรียบร้อยแล้วโอเคไหมครับ หน้าที่ที่2นะครับ ส่งลิงก์ ให้ กอไก่ เข้ากลุ่ม ช่วยขายนะ โอเคไหมอ่านออกไหม ส่งลิงก์ ให้กอไก่เข้ากลุ่มช่วยขาย1ส่งลิงก์ให้กอไก่สมัคร user ก่อน2ส่งลิงก์ให้กอไก่เนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ช่วยขายโอเคไหมครับ โอเคไหม ยิง ad ทำยังไงนะมีกลุ่มสอนนะครับสำหรับ CEO นะ อ่ะ ทีนี้นะครับ กลุ่มช่วยขายเมื่อกี้จำได้ไหม มันจะมีรอบ7 โมงนะ โอเคไหมครับมีรอบ7 โมงมีรอบบ่าย 2มีรอบบ่าย 2แล้วก็ มีรอบ1 ทุ่ม มองเห็นไหม มีอยู่3รอบนะกลุ่มช่วยขายเรานะ คุณจะ ส่งเข้าไปประกวดรอบไหนก็ได้โอเคไหมครับทีนี้ก็เข้าไปก็จะเจอพี่ต่ายพี่แต้มพี่กุมภานะสอนงานให้ช่วยขายให้โอเคไหมทีนี้ถ้านายกนะฟังจบนะ พอนายกฟังจบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ นายกก็ มีโอกาสเลือกว่า จะซื้อในราคาเซลล์ลูกค้าหรือ customer หรือนายกจะซื้อในราคาเซลแมน หรือนายกจะเป็น CEO ก็ได้ อ่ะทีนี้มาดูนะ สมมติว่า คุณเป็นตำแหน่ง CEO อยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วนายกเข้ามาฟังนะครับเข้ามาฟังในกลุ่มนี้เข้ามาฟังในกลุ่มช่วยขายโอเค ถ้านายกสั่งซื้อในราคาลูกค้า แสดงว่าคุณได้ขายปลีกแล้ว โอเคไหมทีนี้รายได้ทางที่2เนี่ยคือรายได้จากการอะไรครับ จากการสร้างทีม เขียนมั่วซั่วไปหมดเลยเนาะ รายได้ทางแรกคือจากการขายปลีกรายได้ทางที่2คือจากการสร้างทีมหรือจากการขายส่ง อ่ะดูนะเหตุการณ์เดียวกัน ถ้านายก ซื้อในสถานะที่เขาเป็นเซลแมนเนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ย ได้ขายส่งละ สร้างทีมกับขายส่งนี่คืออันเดียวกันนะ โอเคไหมครับนี่เห็นไหม ถ้าคุณเป็น CEO นะคุณ rate เท่านี้ใช่ไหมครับ ถ้านายกซื้อในราคาเซลแมนเนี่ยเขาซื้อใน rate เท่านี้มันมีส่วนต่าง200 บาทขายส่ง200 บาท โอเคไหมครับ เข้าใจไหมภาพนี้ อ่ะใครเข้าใจพิมพ์มาหน่อยเร็ว ใครเข้าใจพิมพ์มานะครับ มันคือขายส่งนะส่วนต่าง200 บาท โอเคไหมเดี๋ยวพี่ต่ายจะ ลบออกแล้วก็เขียนให้ดูใหม่นะ ขายปลีกก็คือว่าถ้านายกสั่งซื้อในสถานะที่ตอนที่เขาเป็นลูกค้าเนี่ยแสดงว่าคุณได้ขายปลีก แต่ถ้าเกิดว่านายกเนี่ยนะครับ ซื้อตอนที่เขาเป็นเซลแมนเนี่ยแสดงว่าคุณได้ขายส่งแล้ว โอเคไหมแต่คือหลักๆคือคุณไม่ได้ขายเองเพราะว่าระบบช่วยขายไง เข้าใจไหมเห็นภาพไหม ระบบช่วยขายให้มันก็เลยง่ายนะคุณไม่ได้พูดเองเลยนะคุณแค่ กระดิกนิ้วส่งลิงก์ให้เขาสมัครแล้วก็กระดิกนิ้วครั้งที่2ส่งลิงก์ให้เขาเข้ากลุ่มแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ นะขายส่งขายปลีกขายส่งจบแล้วนะ เดี๋ยวผมวาดภาพให้ดูอีกทีนึง